สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมาเย็บบายศรีปากชามค่ะ ฉีกใบตองกว้าง นิ้วครึ่งค่ะ นำพุดพลาสติกวางตรงกลางใบตองม้วนเป็นนิ้วเข้ามา ได้นิ้วแล้วนำใบตองห่มด้านหลัง พับแนวยกอกขึ้นซ้ายขวา จะได้นิ้วบายศรีปากชามในรูปแบบนี้ละค่ะ เราจะม้วนทั้งหมดเก้านิ้วค่ะ จะเย็บเป็นเข่าช่อแม่เก้าค่ะ ได้นิ้วแล้วเราจะนำใบตองมาเปียยอดค่ะ มันเป็นนิ้วเข้ามาอีกค่ะ นำใบตองห่มด้านหลังเราจะเปียยอดลงมาให้ได้เจ็ดชั้นค่ะ เพื่อจะเป็นยอดของแม่บายศรีค่ะ นำใบตองห่มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาในรูปแบบนี้ เย็บลงมาให้ได้เจ็ดชั้นค่ะ ครบเจ็ดชั้นแล้วก็นำใบตองมาต่อด้านล่างค่ะ นำนิ้วที่เราม้วนไว้แล้วค่ะ มาวางตรงกลางใบตองห่มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาค่ะ เราจะเย็บลงมาในรูปเดียวกัน ให้ได้เก้าชั้นค่ะ เก้าชั้นเก้านิ้ว จะได้เป็นช่อบายศรีหนึ่งช่อค่ะ เย็บลงมาเรื่อยๆล่ะค่ะ บายศรีปากชาม ก็สามารถเฮ็ดได้หลายแบบหลายอย่างค่ะ บายศรีปากชาม บายศรีแบบประยุกต์ค่ะ บายศรีปากชามแบบทรงเครื่องก็มีค่ะ แต่ว่าปากชามตัวนี้จะเย็บในรูปแบบธรรมดาค่ะ ได้เก้านิ้วแล้วเรานำใบตองมาห่มด้านล่าง เก็บรายละเอียดให้สวยงามค่ะ จะได้ช่อบายศรีสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะแม่เก้า เสร็จแล้วเราจะนำใบตองสามแผ่นค่ะ มาวางซ้อนกันเพื่อจะพับเป็นกรวย เราจะเฮ็ดในรูปแบบง่ายๆค่ะ จะบ่ใส่พานเนาะค่ะ เพราะว่าจัดให้ลูกค้าเพิ่นมักให้ใส่โฟมหรือถ้วยพลาสติกค่ะ ตามใจลูกค้าล่ะค่ะ ชุดนี้จะใส่เป็นถ้วยพลาสติกค่ะ ช่อแม่เก้าสามช่อ ช่อแซม อีกสามช่อค่ะ จะได้เป็นชุดหนึ่งค่ะ บายศรีปากชามสวยๆค่ะ นำวิธีทำมาฝากค่ะ จัดแต่งให้ลูกค้าค่ะ มื้ออื่นก็วันพระแล้วค่ะ